มาทำงานที่ดูโฮมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะท้าทายทำให้รู้สึกได้ว่ามาอยู่ที่เนี่ยดูโฮมนี่ต้องมีอะไรที่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ครับสวัสดีครับชื่ออดิศักดิ์ อดุลธรรมวิทย์นะครับชื่อเล่นชื่อชินนะครับตอนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์องค์กรและวิเคราะห์ธุรกิจครับตอนนี้ทำงานมาเดือนสิงหาเนี่ยจะครบ3ปีครับผมมาทำงานที่ดูโฮมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะท้าทายเพราะว่ามันเป็นบริษัทที่มีทั้งค้าปลีกและค้าส่งทำให้การทำงานต่างๆเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนนะครับแต่พอได้มาเรียนรู้งานไปเนี่ยก็ได้เห็นวิธีการทำงานที่ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายแต่ว่ามีประสิทธิภาพนะครับทำให้รู้สึกได้ว่ามาอยู่ที่เนี่ยดูโฮมนี่ต้องมีอะไรที่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเลยครับก็ต้องเข้าไปประชุมกับผู้บริหารหลายๆสายงานนะครับมันจะมีความกดดันเกิดขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นการคุยงานการติดต่อประสานงานหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของการสรุปการประชุมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เราค่อนข้างกดดันอันนี้ต้องบอกว่าโชคดีนิดนึงครับเพราะว่าผู้บริหารหลายๆท่านค่อนข้างที่จะเป็นกันเองเปิดกว้างรับฟังความคิดเห็นที่สำคัญตัวเราเองครับก็ต้องเรียนรู้ที่จะรู้จักพัฒนาตัวเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหารนะครับที่ให้โอกาสเข้ามาทำงานที่ดูโฮมแห่งนี้นะครับไม่ใช่เรื่องปกติที่เราจะได้เข้ามาเรียนรู้จากผู้บริหารทั้ง2 generation นะครับทำให้ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ถือว่าดีมากเลยครับอยากจะให้บริษัทเนี่ยเติบโตอย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนมากกว่าครับซึ่งมันจะเป็นแบบนั้นได้เนี่ยทั้งพนักงานแล้วก็บริษัทจะต้องร่วมเติบโตไปพร้อมๆกันครับที่เราทำงานมาในปัจจุบันนะครับมันก็จะมีทั้งดีนะครับแล้วก็มีทั้งผิดพลาดบ้างนะครับแต่ก็อยากจะเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นแล้วก็พยายามจะตอบแทนด้วยการทำงานในหน้าที่ที่เราถนัดอย่างเต็มความสามารถครับ สิ่งสำคัญของดูโฮมเลยเนี่ยคือต้องการที่จะเป็นพันธมิตรกับทางร้านค้าช่วงนะครับเพื่อที่จะช่วยลดต้นทุนสร้างกำไรเพื่อให้เติบโตไปพร้อมๆกันกับดูโฮมครับเหล็กปูนสังกะสีแล้วก็กระเบื้องครับอันนี้อาจจะดูเหมือนเล่นมุกแต่จริงๆไม่ได้เล่นมุกนะครับเพราะว่าสินค้าที่พูดมาเนี่ยเป็นจุดแข็งของดูโฮมจริงๆครับก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วนะครับวันนี้ที่ดูโฮมทุกสาขานะครับ ดูโฮมครบถูกดีตลอดไปครับขอบคุณครับ